สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสมศรีพาเลาะสิพามา เบิ่งวิธีการเผาทองแดงเด้อจ้า หลังจากที่เฮามาเก็บของเก่าเฮาก็ได้สายไฟมามื้อนี้มาเบิ่งโก้แล้วเผาทองแดง เฮาต้องเผาก่อนเด้อจ้าเวลาไปขาย จังค่อย สิขายได้นี่พี่น้องคันแบบ เป็นสายไฟแบบนี้ นี่คันเป็นสายไฟแบบนี้ทางร้านของเก่าเขาบ่ซื้อ เขาบอกว่าให้เอามาเผาก่อนมื้อนี้เฮาสิมา จัดการและทำวิธี เผาคันเฮาลอกเฮาก็ลอกได้ แต่ว่ามันซ่า นี่แหละจ้ะ การเผาทองแดง สายไฟที่ได้มาแต่ละ มือเอามาร่วมกันไว้ จ้ะสายส่วนมากเลยเป็นเป็นสายปัก ปักสามตาจ้ะ เฮาก็ได้มาแล้วเฮาก็สิมาม้วนม้วนให้มันเป็นลักษณะนี้เนาะจ้ะนี่ เห็นบ่ รอบนี้ได้มา หลาย เส้นอยู่จ้ะ อุปกรณ์ที่ใส่ เผาทองแดงใส่หม้อกล้องหม้อกล้องเฮาก็เก็บเอาในบ่อนั่นแหละจ้ะ เก็บเอาในเหมืองที่เพิ่นเอามาถิ่มน่ะหม้อกล้องรถจ้ะ กูเราได้ก่อไฟแล้ว ใส่หม้อกล้องนี่ติดดีเพราะว่ามันเป็นน้ำมัน เผาทองแดงได้ง่าย กูเราก็ได้เริ่มเอา ทองแดง ใส่แล้ว สายไฟนั่นแหละจ้ะคือสายไฟนั่นแหละ นี่จ้ะลักษณะเป็นแบบนี้เด้อ พอก่อไฟลุกขึ้นมา นี่คือ วิธีเผา ทองแดงจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง พอใส่หม้อกล้องนี่ไฟสิลุก เพราะว่ามันเป็นเสื้อน้ำมันอยู่ในหม้อกล้อง สามารถเฮ็ดให้เฮาเผา สายไฟได้ง่าย ด้านนู้นโก้เพิ่นก็กำลังม้วน รอบนี้ได้มาหลายเส้นอยู่ ม้วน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 แบบนั้นเลยจ้ะ เวลาเฮาเอามาเคาะมันก็สิเคาะได้ง่ายเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งวิธีการเผาทองแดง เมื่อก่อนสาวสมศรีบอกเอาดอกประเภทสายไฟนี่ มีแต่ให้สาวพลอย บัดเทื่อนี้สาวพลอยมาแนะนำวิธีให้ทำจ้ะ ก็เลยโก โกช้างเพิ่นก็เลยมาเผาให้ จะเผาแบบนี้นะ ไหมดีเนาะโก้เนาะ
ไม่ดี
ไหมดีโก้วะอู้ลูกดี นี่จะเผาไปเรื่อยๆจ้ะ โดยการเอาพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้ะใส่ใส่หม้อกล้องจะเผา
อันนี้
ใส่ฟืนเขาก็ใส่ได้
อันนี้เขามาทิ้ง
อันนี้เขามาทีม อู้ได้ทองแดงมื้อนี้มีพิเศษ
อันนี้
นี่
ทองแดง
ทองแดงทองแดงดิพี่น้อง
เขามาทิ้งโบ
ก็เอามาทีม มื้อนี้ดวงดีขนาดเลยได้ทองแดงอันบักใหญ่เลย นู่นเลยจ้ะ ไฟลุกๆก็ต้อง พยายามดูด้วยจ้ะอย่าปล่อยเดี๋ยวสิไหม้เบิด ประเภทเส้นคันมีดเฮาต้องใส่มีดตัดก่อน เอาโก้หยิบมาจากเส้นเบิ่ง ให้เบิ่งลักษณะเนี่ย แบบใดเผาได้แบบใดเผาบ่ได้ เอาช่วง ป้ายหัวน้ำม้วนแล้วม้วนแล้วพี่น้องม้วนม้วนแบบนั้นแหละ เพื่อว่าบ่ให้เส้นทองแดงเพิ่นคลายออกจากกันเวลาเฮาเผา
ที่หลังมันจะได้ไม่พลาด
มันสิบ่ได้ผ่าน หมายถึงว่ามันสิบ่ได้คลายออกจากกันเด้อจ้ะให้มัดไว้ลักษณะแบบนั้นจ้ะก่อนสิสิเผา มันสิมีหลายประเภทเด้อจ้ะสายไฟคันมีประเภทเส้น
บางทีมันก็จะเป็น
สายมีเนียม
โลมิเนียมก็มี
สายมีเนียมอยู่ใน ประเภทสายอันนั้นก็เอาบ่ได้เด้สายอิหยังโก้สายอากาศบ่ สายอากาศนั่นเอาบ่ได้ สายเน็ตนั่น เอาบ่ได้
มันจะเป็นมีเนียมปน
เออ มันสิมีเส้นมีเนียมปนอยู่เอาบ่ได้ เฮาต้องตัดเบิ่งก่อน
ตัดดูก็รู้ ตัดดูก็รู้
อืมตัดเบิ่งก็รู้จ้ะ มื้อนี้เฮามาเผาอยู่เหมือง เผาแล้วเฮาก็ใส่น้ำดับ เพราะว่าของประเภทนี้เผาไก่ชุมชนบ่ได้ อย่าลืมเด้อพี่น้องนี่ก่อนสิเผานี่ต้องมัด มัดให้เป็นก้อนก่อนนั่นน่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้วบัดนี้ก็เคาะ แต่ว่าสาวสมศรีเฮ็ดบ่เป็นดอก ได้แต่ก่อนก็ให้แต่หมู่ให้แต่เพื่อนเขาเบิดโยนให้เขาเบิด เก็บไว้ด้นอยู่จ้ะก่อนสิได้ เอามาเผาแต่ละรอบบ่แม่นว่าสิมีมาได้ทุกวันเด้อจ้ะ บางครั้งก็ อาทิตย์หนึ่งเผาเทื่อหนึ่งบางครั้งก็ เดือนละหนจ้ะ เฮาสะสมไว้ นู่นจ้ะสิเป็นแบบนั้น เห็นบ่เวลายกขึ้นเขาก็ยังบ่คายตัวจ้ะ ก็ยังเป็นก้อนอยู่ ทุบทุบทุบ เผาแล้วก็เคาะเคาะทุบทุบ เบิ่งเบิ่งง่าย ทองแดงเวลาถือไฟนี่สิเป็นสีอันนั้นเขียว เห็นบ่เริ่มแดงเริ่มเขียวแล้วนั่น ยังถือ น้ำค้างยังเขียวเขาว่ายังถือน้ำยิ่งเขียวเขาว่าสิ ถึงเฮาป่นไปเพิ่นก็ฮู้เด้อจ้ะเพิ่นมีเหล็กดูดทางร้านเพิ่นตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องคันบ่เพื่อเป็นการเสียเวลา เฮาเอาใส่
เราต้องแยกไว้ให้ดี
ใส่กรรไกรตัดสายไฟเบิ่งก่อน คันมีเส้นทองแดง ถึงคูเฮาจังค่อยเอามาเผาได้แต่คันพี่น้องคันมีเส้น
เส้นขาวๆอย่าใส่ลงไป
เส้นขาวๆเป็นเส้นมีเนียม
ทีหลังเขาจะไม่
เฮาอย่าเอาใส่ลงไปเพราะว่าเอาไปใส่ไปป่นแล้วถ้าเขาดูดติดแล้วเขาบ่ซื้อ
ซื้อ เขาซื้ออยู่แต่เขาจะให้เรา
มันเสีย อือ
เอาออกแยกออกให้หมด
บัดนี้การแยกมันก็เสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ นี่แต่เคาะไปเรื่อยแบบนี้เลยจ้ะ เห็นบ่หม้อกล้องสามอัน หม้อกล้องสามสามชิ้นสี่ชิ้นกับเผาทองแดงได้ นั่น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 เห็นบ่จ้ะพี่น้องในยกเบิ่งโก้นั่นร้อนแล้วจ้ะ เห็นบ่โก้แล้วทุบมัน ร้อนแล้วเห็นบ่สีสวยงามเลยนี่ พี่น้องเอ้ย พยายามเด้อเพื่อนๆพยายามทุบทุบให้สะเก็ด เนี่ยเนี่ยทุบทุบให้ให้ออกให้เบิดเลยเนี่ยนี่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 จ้ะ ทุบแบบนั้นเลยจ้ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนี่ นี่โชว์ผลงานแล้วโก้ได้แล้วหนึ่งชิ้นจับ ครับนี่ โอ้ห่อน อยู่ไก่บ่ได้อือ พยายามด้วยจ้ะกันเส้นใหญ่นี่สิเผาง่ายอยู่กันเส้นน้อยนี่ เฮาบ่เฝ้าบ่ได้ด้วยจ้ะไหม้ไหม้เบิดเลย
จะไม่พลาด
โก้เคยเผาแล้วผิดพลาด ไหม้เบิดเลย ไฟแห้งเกินกับบ่ดี เฮาต้องเฮาต้องพยายามเคลียร์เคาะอยู่เรื่อย นั่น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 เห็นบ่พี่น้องจ้าเห็นบ่ค่ะนู่นนะ เริ่มแล้วก้อนหนึ่งสิได้อีกแล้วก้อนหนึ่ง อาชีพ เก็บของเก่ากับจังสี่แหล้วเนาะจ้ะต้องรู้จักคัดแยกเนาะ สาวสมศรีได้ติดตามในคลิปหนึ่งที่เพิ่นบอกวิธีคัดแยกได้ดีมาก ขอเอ่ยชื่อเพิ่นในเด้อจ้ะคลิปของไอชัดวัยรุ่นทำกินนะจ้ะสาวสมศรีติดตามเพิ่นอยู่เรื่อยเพิ่นได้หยังมาเพิ่นก็มาแกะเพิ่นจะแนะนำ ว่าวิธีแยก ทองแดงแยกไอ้มอเตอร์เครื่องซักผ้า เพิ่นบอกเบิดเลยสาวสมศรีก็เออเก็บมาดนแล้วก็บ่เคยแยกจักเทื่อใดมาจังได้ก็ขายจังสั่น บัดนี้มาเห็นคลิปเพิ่น ทำให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะติดตามเพื่อนใน YouTube มีผลดีเด้อจ้ะ บางครั้งบางเรื่องเฮาบ่ฮู้เฮาก็ติดตามเพื่อนได้ เฮาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาก็มาเฮ็ดทำตามเนาะจ้ะ จะได้เพิ่มมูลค่า มูลค่าของสินค้าเฮาได้เด้อค่ะ สายไฟแบบนี้เพิ่นเอาไปเอาไปได้เพิ่นก็ซื้อเฮาถูก
โลสามสิบ
โลละสามสิบแต่ส่วนมากแล้วเพิ่นบ่อยากได้ดอกเพิ่นบอกว่าต้องมาเผาคือเก่า คันผู้ใดเวเวลาว่างก็มานั่งลอกก็ได้เอาเวลาว่างเวลาเฮานั่ง เบิ่งโทรทัศน์หรือว่าเวลาเฮาว่างจากงาน ยามมื้อแลงนี่เฮาก็มานั่งลอกนั่งคัด นั่งแกะอยู่หั่นแหละโอ้ยพวกสิได้แต่ละชิ้นดึงจนเจ็บมือสาวศรีสะเกษเราเคยเว้าให้ฟังอยู่เราได้ไป โอ้ยข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้สาวสมศรีเอาเจ้าเฮ็ดจังไดล่ะสาวศรีสะเกษข่อยก็ถามเราเราบอกว่ายามว่างข่อยก็ตัดเป็นชิ้นสั้นๆแล้วก็มานั่งแกะนั่งลอกเวลาว่างกันวะเราว่าจังซี่คันเผาเราเผาบ่ได้เนาะเฮือนเราอยู่ไกลบ้านเพื่อนบ้านหมู่อยู่ อาชีพของเก่า มีแต่คนทางอีสานเฮาเด้อจ้ะเฮ็ด ทางพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดดอกจ้ะเพิ่นมีอยู่มีกินแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดงานแบบนี้ มีแต่พี่น้องทางเฮานี่แหละ ทรหดอดทนและสู้ นี่จ้า ได้อีกแล้วเอาโก้ เกี่ยงยังโก้ พี่น้องสิ่นที่สองสิ่นที่สองได้แล้วจ้านี่ เนี่ยมึงก็เป็นตาง่ายเนาะจ้ะ ขันเฮาเลือกเลือกสายทองแดงเป็นมันก็ง่าย เวลาเผาพี่น้อง ให้เผาในที่แจ้งเด้อจ้าที่โล่งแจ้งแล้วบ่มีบ้านคนเด้อจ้าอย่าไปเผาในที่ซุ่มซนเด้อ เพิ่นสิด่าเอาเด้มันเหม็น
มันเหม็น
มันเหม็นมันเป็นมลพิษค่ะ อันนี้คืออากาศถ่ายเทเด้อจ้าสาวสมศรีมา ถ่ายอยู่ ในเหมืองนี่ คันผู้ใดเป็นโรคภูมิแพ้เป็นโรคเกี่ยวกับระบบหายใจ อย่าเผาเด้อ นี่สิ่นที่สามจ้าของกู บัดนี้เราต้องมาเคาะอีกเทื่อนึงเด้อจ้าเวลาเย็นแล้ว ส่วนใส่หม้อกล้องนั่นกาเป็นเหล็กเด้อจ้า หลังจากที่ไหม้เบิดแล้วใส่ของหม้อกล้องเพิ่นก็เป็นเหล็ก พี่น้องเอ้ยกลัวสิได้มานี่สาวสมศรีสะสมมาเป็นเดือนแล้ว ทองแดงนี่ โน่โน่โน่ ไหมบ่โก้ โก้คือบ่ให้มันไหมดีกว่านั้นก่อน มันเป็นก่อนอยู่บ่ เอออาศัยเพิ่นไว้มึง ส่งคือจังไหมบ่ทันเบิด สายสาย จานดาวเทียมนั่นเอาบ่ได้เด้อค่ะ พี่น้องปาดเบิ่งทางในเป็นใส่เป็นเส้นทองแดงก็จริงแต่ว่ารอบนอกเพิ่นของเพิ่นเป็นอันนั้น
อลูมิเนียม
เป็นมีเนียมจ้ะมีเนียมนั่นเฮ็ด บ่ได้เผาแล้วบ่ได้หลุดออกง่ายได เดี๋ยวสาวสมศรีสิยกตัวอย่างเส้นนี่ให้เบิ่งเด้อจ้ะที่ว่าเอาบ่ได้ย้อนหยัง คือเขามีสอง เส้น ในในสายเดียวกัน ฝั่งด้านหนึ่งนี่จะเป็นทองแดงอีกฝั่งด้านหนึ่งนี่จะเป็นมีเนียม คันเฮาบ่แยก
อันนี้ทองแดง
อันนี้ทองแดงก็จริงแต่อันนี้มันเป็นมีเนียม
อันนี้จะเป็นมีเนียม
นี่จ้ะมีเนียมมีมีมีเนียมตั้งสองเส้นพุ่นจ้ะ
มีเนียมสองเส้นทองแดงสองเส้น
แต่เวลาเฮา แยกมันแยกยากจ้ะนี่เลยจ้ะ การพี่น้องคนใดสามารถแยกออกได้ก็แยกแยกได้ แต่ว่าเฮาก็
อันนู้น
คันเฮาแนวเฮาบ่มีเวลาเนาะจ้ะ
อันนู้นก็เอาได้
เออเอาได้อยู่แต่ว่ามันต้องแยก
พอเวลาพอเราเผาเสร็จปุ๊บเราก็ตัดเอาลวดมันออก
ตัดเอาลวดออกบ่โก้
ตัดเอาลวดออกเอาได้หมดเนี่ย
เออ เออนี่แหละจ้ะเฮาต้องเบิ่งให้ดีเด้อจ้ะนี่
ถ้าเราไปรวมกันไปแบบนั้น
เอาไปเอาร่วมกันไปบ่ได้แต่ว่า คันพี่น้องแยกออกได้ก็ดีคันบ่แยกก็คือตัดปัญหาคือ เอาถิ่มไปโหลด คันท่านใดสิเฮ็ดบ่เป็นเดี๋ยวไปฮอดร้านแล้วสิปัญหามันหลายแล้วเขาสิบ่ซื้อจ้ะนี่ อืม นี่ล่ะจ้ะวิธีแยกทองแดงอย่างเส้นนี้นี่ คันผู้ใดขยันก็แยกแยกดึงสะดึงสีขาวออกแล้วก็เผาเอาสีแดงเผา สมมุติว่าไดใส่มีดคมๆปาดเอาก็ได้ การเฮ็ดเป็นแต่สาวสมศรีนี่บ่ได้เฮ็ดดอก เอาถิ่มไปก่อนเพราะท่านเพราะท่านได้มีเวลาเนาะจ้ะเนาะนี่มีเวลาจังค่อยสิมาดึงเอา นี่แหละจ้าวิธีการ เผาทองแดงและก็ เบิ่งว่าอันใดทองแดงอันใดมีเนียม อันนั้นมันเป็นแบบสายฝอยเนาะโก้เนาะสายฝอยมันสิรู้สึกว่ามันสิ เป็นมุนมุน เป็นสายประเภทปลั๊กไฟที่เป็นสายฝอยบ่แม่นสายคันเป็นสายแข็งสายแบบ สายเมนนั่นมันสิเป็นสายแข็งแข็งดี อันนั้นเป็น พวกปลั๊กไฟปลั๊กพัดลม ตัดหัวตัดท้ายออกก่อนเด้อก่อนสิเผาจ้าตัดออกจากปลั๊ก แล้วก็ตัดหัวเสียบออก แล้วก็ขอดขอด หมายถึงว่ามัดให้มันเป็นเป็นก้อนๆแล้วก็จังค่อยเอาลงมาเผา เฮาสิไปเผาถึงปลั๊กถึงอันนั้นบ่ได้เด้อจ้า
ปลั๊กต้องตัดออกก่อน
ปลั๊กก็ต้องตัดออกก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะจ้า คือฟ้าว ฟ้าวน้ำหยังก็ นี่จ้าครึ้มมาอีกแล้วจ้าย่านฝนตกเพราะว่าฝนตกสองสามมื้อติดต่อกันเลย ตกแห้งแห้ง นี่จ้าบริเวณเหมือง เปล่าในฝนก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่า ตัดส่วนใดออก ก็ แค่เว้าซ้ำนี่พี่น้องอาจสิเข้าใจอยู่ดอกจ้ะตัดปลั๊กออกตัดหัวเสียบออกแล้วก็เอาสายไฟม้วนๆแล้วก็เอามาเผา กันอันใดยังเผาบ่ทันแล้วบ่ทันนั่นกับไฟกับลุกยุงสั่นล่ะ คันยังมีอัน เปลือกเปลือกสายไฟอยู่กับกับลุกบึมบึมยุงสั่นล่ะ ประหยัดฟืน อ๋อถ้าถ้าใส่หม้อกล้องนี่ประหยัดฟืน จะได้ม่วนนั่นติเนาะโก้เนาะคันเฮาว่างเนาะเฮาเฮาแยกเอาเนาะ ได้กังเป็นครึ่งครึ่งโลได้ คันว่างเฮ็ด
จะได้อยู่
ใส่ได้วะ เวลาเฮาเผาแล้วเฮาแนมออกบ่ว่า อันใดเป็นมีเนียมอันใดเป็นทองแดง
ออก
มองออกบ่
ออก
เอามองออกแล้ว ก็เอามาเผาเป็นหยังเผาแล้วก็ให้มันเย็นแล้วเฮาจังค่อยแยกเอา
ลวดมันก็จะแข็ง
ก็เป็นลวดมันแข็งก็เป็นมีเนียมมันอ่อนบ่
เออเป็นมีเนียมมันจะเออเป็นทองแดงมันจะอ่อนนิ่ม
นิ่มเวลาเผาแล้วมันจะนิ่มเพิ่นว่า
เป็นลวดมันจะแข็ง
อืม ก็เว้า แม่นอีหลีนั่นน่ะคันเป็นของแท้มันสินวล นั่นนะเห็นบ่ แบบนี้มันเผามันมันเผายากประเภทสายไฟสายอ่อนนี่ สายอ่อนนี่เผายากกว่าประเภทสายแข็ง ได้แล้ววะ
ได้
ได้บ่แบบนั้น
ได้แล้ว
อืม เห็นแต่เพื่อนเขาเอาไปขายโอ้ยดำคือลืออยู่กระสือ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง เบิ่งเผามาแล้วก็ดำคือลือคือวานเลย อืม ปานนั้นก็เอิ่นทองแดงเนาะ ส่วนอันนี้ล่อเผานี่ นี่แบบนี้เลยจ้ะ หมอกล้องหมอกล้องบ่ท่านได้เผานั่น เขาบ่ซื้อขันเฮาเอามาเผานี่สิ สิเป็นเหล็ก หมอกล้องรถนั่น หมอกล้องน้ำมัน บ่แม่นใส่กล้องไดหมอกล้อง พอหลังจากนั้นมาก็ได้ นี่จ้าผลงานในมือนี้ของโกช้างเราได้เผาทองแดง คลิปนี้สาวสมศรีพาเลาะซ้ำนี่กันเด้อจ้า ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสาวสมศรีจ้าขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ซ้ำนี่กันเด้อจ้าสวัสดีจ้า